ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชื่อว่าพยับฟ้า ตั้งอยู่กลางหุบเขาที่ถูกห้อมล้อมด้วยป่าและทะเลเมฆ เด็กหญิงคนหนึ่งชื่อ ไนล่า เธอมีดวงตากลมใสเหมือนแสงดาว และจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ไนล่ามักนั่งวาดรูปมังกรอยู่ทุกวัน เธอเชื่อว่าบนท้องฟ้ามีมังกรเฝ้ามองโลกอยู่ ทุกครั้งที่มีเมฆรูปแปลกๆ เธอจะบอกยายบัวว่า ยาย ดูสิ มังกรกำลังนอนบนเมฆอีกแล้ว ยายบัวหัวเราะเบาๆ ถ้ามันมีจริง ยายก็อยากเห็นเหมือนกันนะล่าเอ้ย คืนหนึ่ง ท้องฟ้าสว่างวาบด้วยแสงสีทอง พุ่งลงมาจากฟ้าเป็นเส้นยาวเหมือนหางดาวตก เสียงคำรามเบาๆ ดังก้องจากป่าลึก และพื้นดินก็สั่นสะเทือน ในล่ามองออกไปจากหน้าต่าง เห็นแสงเรืองขึ้นกลางป่า หัวใจของเด็กหญิงเต้นแรง เธอหยิบตะเกียงออกไปดู และนั่นคือก้าวแรกของการเดินทางสู่เมืองมังกร ในป่าหลังหมู่บ้าน มีแสงแปลกๆลอยวนอยู่เหนือพื้นดิน ในล่าเดินตามแสงนั้นไป จนพบเกล็ดมังกรสีฟ้าอ่อนฝังอยู่ในดิน มันเย็นและเรืองแสงราวกับมีชีวิต ทันทีที่เธอแตะเกล็ด เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัว เจ้าคือผู้ถูกเลือกจากแสง จงตามหาพวกเรา เหล่ามังกรแห่งสมดุล ในล่าเห็นภาพสั้นแวบผ่านตา มังกรเขาตัวใหญ่กำลังสิ้นแรงใต้ภูเขาไฟ และเปลวไฟสีทองที่กำลังจะดับ เด็กหญิงตกใจและกลัว แต่เธอกลับรู้สึกว่ามันเรียกหา เธอจึงตัดสินใจเก็บเกล็ดนั้นไว้ในถุงผ้าข้างตัว แล้วเริ่มออกเดินทางในรุ่งสางวันถัดมา ทางเดินสู่ภูเขาเต็มไปด้วยหมอกและเสียงลมพัดครวญคราง ในล่าเดินจนขาแทบไม่มีแรง แต่แล้วเธอก็พบเด็กชายคนหนึ่ง นั่งอยู่บนก้อนหินกลางลำธาร เขามีผมสีเงิน ดวงตาสีเขียว และหางมังกรโผล่ออกมาจากเสื้อคลุม เจ้ามนุษย์มาทำอะไรในดินแดนต้องห้าม เขาถามเสียงนิ่ง ในล่ากลืนน้ำลาย ฉัน ฉันตามหามังกรค่ะ เขาหัวเราะในลำคอ <laughs> ข้าคือลมอา ผู้พิทักษ์ทางเข้าสู่เมืองมังกร เขาบอกว่าผู้ใดจะผ่านไปได้ ต้องผ่านการทดสอบสามข้อ หนึ่ง ความกล้าเผชิญความดำ สอง ความซื่อสัตย์ต่อหัวใจ สาม ความเมตตาต่อศัตรู แม้ศัตรู ไนล่าผ่านทุกข้อโดยใช้หัวใจที่บริสุทธิ์แทนกำลัง เมื่อลมอาเห็นเช่นนั้น เขาก็ยอมเปิดประตูหมอกเงิน ซึ่งเป็นประตูเวทมนต์ลึกลับ ส่องประกายเหมือนน้ำค้างบนจันทร์ ไนล่ากับลมอาเดินผ่านประตูนั้นไป และเบื้องหน้าคือภาพที่เกินกว่าความฝัน เมืองขนาดมหึมาซ่อนอยู่ใต้ภูเขา มีหินเรืองแสงส่องเป็นทาง มังกรบินวนอยู่เหนือหอคอย แม่น้ำลาวาไหลรอบเมือง ราวกับเป็นสายเลือดแห่งโลก เมืองนี้ชื่อว่า อัสดรากอน ตำนานกล่าวว่า ที่นี่คือจุดศูนย์กลางของพลังชีวิตทั้งปวง แต่ตอนนี้ทุกอย่างเงียบราวกับตายแล้ว เหล่ามังกรหินตั้งนิ่งอยู่รอบปราสาทกลางเมือง และบนบัลลังก์หินอ่อน มีมังกรขาวรูปร่างสง่างาม แต่ถูกตรึงด้วยโซ่เวทมนต์ เสียงของเขาดังก้องในหัวของไนล่า ฉันคือมังกรขาวแห่งแสง เจ้าคือผู้ถือเกล็ดแห่งปฐมกาล จงช่วยปลุกพี่น้องของข้า ไนล่าก้มศีรษะและให้คำมั่นว่าจะทำให้มังกรทั้งหมดตื่นขึ้นอีกครั้ง การเดินทางเริ่มต้นที่ห้องแห่งเปลวไฟ ที่นี่คือถ้ำหินสีแดงที่เต็มไปด้วยแม่น้ำลาวา ไนล่าแทบหายใจไม่ออกเพราะความร้อน เธอเห็นมังกรสีแดงยักษ์นอนนิ่งอยู่กลางเพลง นั่นคืออัคนีรา มังกรไฟ เธอวางเกล็ดแห่งแสงจันทร์ลงบนหัวใจของมัน เปลวไฟพลันลุกโชติช่วง ส่องสว่างไปทั่วถ้ำ มังกรอัคนีราตื่นขึ้นและคำรามเสียงสะเทือนฟ้า เด็กน้อยผู้กล้า เจ้ามีหัวใจของแสงที่แท้จริง ข้าขอมอบเกล็ดไฟให้เป็นพลังของเจ้า แสงสีแดงส่องรอบตัวไนล่า และเครื่องรางรูปเปลวไฟก็ปรากฏอยู่บนมือ ไนล่าเดินทางต่อสู่หุบทานนิน ที่นั่นฝนตกตลอดเวลา น้ำเอ่อท่วมจนทุกอย่างกลายเป็นทะเล เธอเห็นมังกรสีน้ำเงินร้องไห้อยู่กลางสายน้ำ ข้าคือรามิน มังกรแห่งสายน้ำ ข้าไม่อาจหยุดน้ำตาแห่งความเสียใจได้ ไนล่าเดินเข้าไปและพูดเบาๆ น้ำตาไม่ใช่ความอ่อนแอ มันคือสิ่งที่ทำให้เรายังเป็นเรา รามินมองเด็กหญิงตัวเล็กๆ แล้วค่อยๆ หยุดร้องไห้ น้ำรอบตัวเขาใสขึ้นและพายุสงบ เขายิ้มอย่างสงบ เจ้ามีหัวใจที่บริสุทธิ์ยิ่งนัก จงรับเกล็ดน้ำนี้ไว้เถิด เมื่อฝนหยุด พายุสายฟ้าก็ถาโถม ไนล่าต้องปีนขึ้นสู่ยอดเขาแห่งฟ้าผ่า เพื่อปลุกมังกรแห่งพลังสายฟ้า คือ วานลอส เขาโกรธแค้นมนุษย์ที่ลืมคำสัญญากับมังกรและทำลายป่า วาลอสปล่อยฟ้าผ่าทั่วหุบเขา แต่ไนล่าไม่หนี เธอยืนหลับตาและเปิดแขนรับพลังนั้น สายฟ้ากระทบเธอ แต่กลับไม่เผาไหม้แม้แต่เส้นผม เจ้าไม่ใช่มนุษย์ที่ข้าเกลียด เจ้าคือความหวังใหม่ วาลอสกล่าว พร้อมมอบเกล็ดฟ้าให้ไนล่า ลมรอบตัวเธอกลายเป็นประกายแห่งพลัง ไนล่ากับลมอาเดินทางสู่หุบเหวเงาที่ไม่มีแสงใดส่องถึง นั่นคือที่อยู่ของออบซิเดียน มังกรดำแห่งเงามืด เสียงของเขาดังก้องกังวาน เจ้ามนุษย์ จงมอบหัวใจของเจ้าให้ข้า แล้วเจ้าจะได้พลังสูงสุด ไนล่าส่ายหน้า หัวใจของฉันไม่ใช่ของใคร มันมีไว้เพื่อแบ่งปัน ไม่ใช่เพื่อครอบครอง ทันใดนั้น แสงในใจของไนล่าส่องออกมาจากอก แสงนั้นทำให้เงามืดสลาย และมังกรดำได้พบความสงบอีกครั้ง เขามอบเกล็ดแห่งราตรีให้เธอ เป็นสัญลักษณ์แห่งความเข้าใจในความมืด หลังจากผ่านบททดสอบมากมาย ฟ้าก็เริ่มสดใส มังกรสีรุ้งชื่อเซเรนาปรากฏตัวในท้องฟ้า เธอคือมังกรแห่งความหวังและการเริ่มต้นใหม่ เซเรนายิ้มอบอุ่น เจ้าทำได้ดีมาก เด็กน้อยแห่งแสง จงรับปีกแห่งสายรุ้ง ทันใดนั้นไนล่ามีปีกโปร่งใสปรากฏขึ้น เธอบินไปเหนือเมืองมังกร มองเห็นแสงสีทองที่เริ่มกลับมาอีกครั้ง มังกรทั้งเจ็ดตื่นขึ้นพร้อมเสียงคำรามสะท้อนฟ้า เมื่อทุกอย่างกลับคืน มังกรขาวกล่าวว่า เจ้าสามารถอยู่ต่อในเมืองมังกร หรือกลับสู่โลกของเจ้า ไนล่าก้มศีรษะด้วยน้ำตาคลอ เธอรักที่นี่ รักเพื่อนมังกร แต่เธอก็คิดถึงยายบัวและบ้าน เธอยิ้มทั้งน้ำตา ฉันต้องกลับไป เพราะโลกมนุษย์ยังต้องการแสงด้วยเหมือนกันค่ะ มังกรทั้งเจ็ดก้มศีรษะให้ และเกล็ดทั้งเจ็ดรวมเป็นแสงประตูยิ่งใหญ่ หล้าตื่นขึ้นบนเนินหญ้าหลังหมู่บ้าน ท้องฟ้าสดใส เสียงนกดังขึ้น และมือของเธอยังมีรอยเกล็ดมังกรสีรุ้งเรืองแสง เธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นเงามังกรขาวบินผ่านก้อนเมฆ เสียงกระซิบดังแผ่วเบา ผู้พิทักษ์แห่งแสง เมืองมังกรจะรอเจ้ากลับมาเสมอ หล้ายิ้มกว้าง แล้วริ่งกลับบ้านพร้อมหัวใจที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความเชื่อ เธอสัญญากับตัวเองว่า จะเล่าเรื่องของมังกรให้ทุกคนฟัง เพื่อให้ตำนานยังคงมีชีวิตอยู่ตลอดไป